เมื่อฉันอยากจะดู
ก็ สวัสดีค่ะพบกับช่องวันในวันดูสิอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีแฟนคลับลาวทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าเพลงที่แล้วเราทำเพลงเกี่ยวกับ O Day O Night นะคะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงเราดี เราอยากฟังอีกนะคะ แล้วก็เลยไปเสาะมา ซึ่ง หลายเพลงคือแบบ100 ล้านอะแต่ว่าแบบแต่เราไม่เคยรู้จักไง เฮ้ยทำไมมันเป็นไปได้ยังไงอ๋อโอเค มาก็เพลงนี้ชื่อว่าตื่นจากฝันของ Days ไม่ใช่ Days คุณต้องเรียกว่า BAY6 แล้วก็ LALA นะคะร้อง นั่นแหละค่ะ เห็นแล้วเรารู้สึกเฮ้ย ยังไงอะ ขอดูหน่อยละกันอะไรเงี้ย ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นแค่คนฟังเพลงที่ แค่อยากฟังอะก็เลยไปสอบมาจริงๆเป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะคะ ก็ ถ้าคำพูดเราพูดอะไรออกไปก็คือขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็อย่าไม่ต้องใส่ใจกับคำพูดเรามากนะคะ โอเค งั้นมาเริ่มกันเลยเนาะ ดนตรีดีมากเลยอะ
ในค่ำคืนที่มีเพียงเฮาทั้งสองและดวงจันทร์
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เสียงดีมากแล้วขึ้นดีมาก คุ้นมาก จะไม่คุ้นได้ไงตั้งนานแล้ว แต่แบบหมายถึงว่าเพลงมันคุ้นคุ้น
ยังจำวันนั้นที่เจ้านั้นบอกจะห่างไกล ตื่นขึ้นมาเท่านั้นค่อยคิดว่ามันเพียงฝันไป
คุ้นจังเลยอ่ะ
โอ้ใจ เอ้ย
คุณ ฉันเคยฟังแล้วแน่ใช่
ตื่นขึ้นมาจากฝันบ่มีเจ้านั้นเคียงข้
ฉันเคยฟังแล้วแน่ๆเพลงนี้ อ๋อนี่คือ MV เหรอ
างกาย หลับตาลงข้างใดก็เห็นแต่เจ้าอยู่เต็มหัวใจ
เฮ้ย
เคยหัวเจ้าต้องไปเมื่อถึงเวลาเจ้าก็ต้องไปจะดึงจะหลังจะไว้เท่าใดคงเหลือแต่น้ำตา
โอ้โห เสียงแบบ ขนลุกอ่ะ โอ้โหขนลุกจริงนะเนี่ย เสียงแบบมันเข้าไปในหูอ่ะ เฮ้ยเพลงนี้เหรอเราเคยฟังเราเคยฟังเราเคยฟัง เนื่องจากว่าเพื่อนเราอ่ะ คือเราไม่เคยฟังเพลงทางนี้เลยนะ แต่เพื่อนเราอ่ะมันจะแบบ เหมือนมันไปหามาได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วมันก็ชอบฟังแล้วมันก็แบบเราก็อยู่กับมันตลอดใช่ไหมแล้วทีนี้เพลงมันก็จะเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวเราก็แบบ แต่เราไม่รู้จักหรอกเพราะว่ามันจะเปิดไงแต่เราไม่รู้จักทีนี้ เพลงนี้คือแบบคุ้นจริงๆอ่ะ
ตอนนี้เจ้าเป็นจังใด
อ๋อ อ๋อตอนนี้จะเป็นจังใด เพลงนี้ดังมากทำไมเราเพิ่งรู้วะ
หัวใจดวงนี้ยังคิดถึงเคยคิดถึงเจ้าในถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้า
เพิ่งเห็น MV จริงๆ
เคยคิดถึงเจ้าหูบอกทุกคำสัญญาที่เจ้าได้เคยให้ไว้แต่ตอนนี้
อ๋อ เพื่อนเปิดให้ฟัง
บ่เหมือนเดิม วันเวลาถึงมันจะผ่านมาเนิ่นนาน ใจเธอยังคำหนึ่งหาและต้องการ เคยหักเท่าใดก็ยังคงหักตลอดมายังห่วงหา ยังคิดถึง
จริงๆ ขนลุกจริงๆอ่ะ
คิดถึงตอนที่เฮานั้นจับมือกันอ้อมแขนที่เคยหมุนนอนจนตอนเจ้าบอกลากัน
โอ้ยขนลุกขนลุก ขนลุกอ่ะ เสียงเขาขนลุกมากอ่ะเสียงมันเข้าไปในหูแบบจริงๆ
ใจที่สั่นไหวเมื่อฮู้ว่าเจ้าต้องจากไปแค่เฮ็ดได้เพียงแต่ห่วงใยจนวันสุดท้ายตอนนี้เจ้าเป็นจังใดหัวใจดวงนี้ยังคิดถึง
อืม
คอยคิดถึงเจ้าในถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้า
คน
คอยคิดถึงเจ้าหูบ่ทุกคำสัญญาที่เจ้าได้เคยให้ไว้แต่ตอนนี้
คือร้องได้เลยแหละ ไม่ใช่ว่าแบบไม่ร้องไม่ได้เลย เพราะว่าแบบ มันแบบ เพื่อนเปิดให้ฟังอ่ะ
บ่เหมือนเดิ
ตอนนี้เจ้าเป็นจังใดหัวใจดวงนี้ยังคิดถึงเคยคิดถึงเจ้า
ม
อยากร้องอ่ะ
ในถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้า
แต่สงสาร ผู้ชม
เคยคิดถึงเจ้าหูบอกทุกคำสัญญาที่เจ้าได้เคยให้ไว้แต่ตอนนี้ บ่เหมือนเดิมตอนนี้เจ้าเป็นจังใดหัวใจดวงนี้ยังคิดถึงเคยคิดถึงเจ้าในถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้า เคยคิดถึงเจ้าหูบอกทุกคำสัญญาที่เจ้าได้เคยให้ไว้แต่ตอนนี้ บ่เหมือนเดิม
โอ้โห
จนวันสุดท้ายตอนนี้เจ้าเป็นจังใดหัวใจดวงนี้ยังคิดถึ
คนละมูดเลยนะ
งคอยคิดถึงเจ้าในถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้า
มูดผู้ชายร้องก็แบบ เป็นอีกมูดหนึ่งมูดผู้หญิงร้องก็เป็นอีกมูดหนึ่งเลยอ่ะ
คอยคิดถึงเจ้าบ่ทุกคำสัญญาที่เจ้าได้เคย ไหว แต่ตอนนี้
เป็นแบบดูโอร้องใช่ไหม
บ่เหมือนเดิ
ศิลปินทั้งสองเป็นดูโอใช่ปะ
เป็นจังใดหัวใจ
หรือยังไง โอเคค่ะ ก็เพลงนี้นะ โอ้ยคือแบบ คือเราเคยฟัง แต่ว่าแบบเราอะไม่รู้ว่ามันเป็นเพลงของใคร แล้วก็ไม่รู้ว่าศิลปินเป็นใคร แล้วก็ไม่รู้ว่า MV เป็นยังไง ไม่เคยเข้ามาดูคือ ได้ยินแต่เพลงเพราะว่าเพื่อนเปิดให้ฟัง เข้าใจว่าเป็นนักร้องภาคเดียวกัน ภาคเราอะคิดว่าเป็นคนภาคเดียวกัน แล้วก็ร้องเพลงประมาณนี้ แต่ไม่ใช่ อ๋อ คือแบบ จริงๆแล้วแบบ คุ้นชินมากกับเพลงเนี่ยนะคะ ก็คือไม่มีอะไรค่ะ เขาคือเขาดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ <laughs> ก็โอเคแล้วขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นแค่คนมาฟังเพลง ฉะนั้นนี่คือการฟังเพลงครั้งแรกในแง่ฟังแบบจริงๆจังๆนะคะ ของเพลงนี้ ฉะนั้นแล้วคำพูดเราก็ไม่ต้องใส่ใจมากนะคะ โอเค ถ้ามีข้อคิดเห็นต่างบอกได้ ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ